บมได้หรอเอามาฝากเพื่อนมีแต่เจ yeah, ้าจัก <wh> ก <Flower BLANK> ุมเพ็ดกินอยู่บ่บ่จักแล้เนาะแต่ว่างบเงบได้พอบัตรบ่งบณตอนนี้บ่ก็ยังยังขาดค่าสร้างนั่นแหละบ่สเด่นเอ้ายังตัวสำคัญแล้ยตัวนั้นเราเห็นเคลื่อนแล้ว อา้าตโตเป็นอะไรเนาะอึบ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 มาเปิดภาพมาวันนี้ก็อยู่เฮือนน้องพรพี่น้องในบ้านนี่อ้อาวโตกำลังชิมอบหลุดมอบล่างอยู่เนาะเอาเอาวอาเอา,เ,อาเป็นองเนี่ย บนโอ้รถดบ่ะเงามามองให้น้องพอน,นี้เนาะเอาพี่น้องเลย กาบทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบัดสุขสูข่สคนคือเก่าพี่น้องเไยเนาะบัวอยู่ในไรกระต่างประเทศพี่น้อยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทองเบาเตียงทองสเนลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมือ้อนี้กามาเยี่ยมยามทำข้าวทั้งน้องพรก่อนเข้ามาบ้านเทิมอ่าใหญ่มื้อนี้ก็ได้พี่น้อยแต่ว่าอ่าคำหน่อยนึงเนาะทั้งทีมงานเพิ่นก็นมาก,ก่อนนั่นแหละตึมต่ำตุึมต่ำตุำตึมต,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 ต่ำอยู่ โอ้กำลังหมอบหลุดหมอบเรืออยู่พี่น้องเลยอ่าไปเดี๋ยวลงไปเยี่ยมยามทำข้าวเพื่อนก่นอ่าจักเล็กจักน้อยหนึ่งเนาะอ่ามันแบบบุกเพิ่อืมว่ากินตุ้ๆเป็นได้เลยเฮ้ยมาพี่แอ้มมาเพ่มาเพ่มาพี่อ้มแตาแต่ากันกันแลลว เ่ี kind of ้อหรอว่าแตเก่าเนาะแต่เ่าพี้ยจะนี uh ่ไว้ดิเพี้ยออกมาเลยนี่มันไว้พี่อะไรกันน้โอ้ยเต็มเต็มเลยนาะนเขาก่มายืนมาเยอะนรักกาอนี่นี่ขี้เทนแต่ว่ายามคอยคำลงแรงงี้จหมุนกไปลงไปอนใส่สนเคยอยู่หรอวะเคยอยมากินกับ ใบกระโดนห่อมันชุ่มใบกระโดนห่อหักเลยเออไก่ชิเล่อแล้วเนาะได้แล้วไกแลายได้แลายตุ้งติงแล้วเเส้นใหญ่ยังลูกเต๋อลูกติงแล้วกับฟ้าไม่เชื่อล่ออย่างก็มีวัดหนวดบ่อได้แล้วมาเตียนเลยเดี๋ยวทางวัตุลมาเตียนล่ะลายถวายเป็นลายไม่ลายตอกนี่แหละ อา๋าคือคนมาขอเข่าขอ,ขอน,น้มใช่ไองไอ้ตัวยืนที่หลังเงี้ยได้ไปเนาปไปคือโทษตายอยู่ดิโอ้ยเบ้เลยว่าเตียง,งกับบนมาแต่หึงพี่น้องเลยสองเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วประจักษ์เนาะก่อนจะขึ้นพุทธเมื่อกี้ขึ้นมาเยี่ยมยามสาวจ้อย,ยเล<ด>ยมายพี่เลย จะเตียวบ่จะเตียวเป็นไรเไป็นไรเนี่ยข้าวข้าวบ่อยดีเป็นไรบ่าฮะข้าวจรงแล้วข้าวน้ำไริกินน้ำบ่ไล่าบ่เป็นไรข้าวในน้ำบ๊่ดิอะไรเบ่ยบ๊วยเี่เ้าต้องถึงใจแล้วนี่ต้องตามนใจเง้บ่วยได้อยู่บ่หได้เยบ๊วยฮะข้าวเป๊ะๆเป็นไรเลยคือบ๊รดี เป็นได้เลยเป็ได้เลยเหรอเข้าเลยเดี๋ยวราไบ่อเห็นเนาะเจ้าบริษัทเออสบายดีน้องพรโดยสบายดีโดยสบายดีป้าตโชคลุนทับบ่ออ๋พี่น้องเลยทับกี่ขั้วมาได้ยังอืมเอาหงายให้ทับคักทับซองกองเลยทับมาแต่ผูทับขี้อืมเปลตะเท่เลย อ้าวพี่น้องเลยพักเบรกไว้เรื่องเพื่อนจ้อยก่อนเดี๋ยวมาทั้งน้องเป็นก่อนเนาะมาเยี่ยมมายามมันจะทับรอบชองให้น้องเลยไปแล้วพ่มามอบรถนี่นวดลุงนวดลุงนวดโอ้ลึกแค่ลุดนี่เนาะไปแล้วพ่อพ่อข้ามาหน่อยพ่ออยู่่ออยินแล้วเราวะ ชื่อนามช่อนายกนรอวะเอานาอยู่บ้านมันมีบอยวะมีอย่ะนะจำว่าจะเปนราวาไปชื่อพู่พุ่นแหละ้วเพื่อนได้ฉันวะเจอได้ฉันแล้วใชเสียนั่นบ่ดึกมเตอร์บ่คุนแล้วขี่เป็นอยู่บ่เป็นนึ่งเออระวังได้น้องเอ้อะก่อนนี่แล้วนี่จะไปถอนแขียวได้กินดี เข้าใจยังไงบ่เออเพราะว่าใช่เคยนะแต่ก่อนกองเข่าขี่ีวิตนะโอ้ยขึ้นผู้คางเล่าคือเพื่อนผู้เบิ้ลขึ้นกองเข่าเลยพบอกที่ยังกองเข่าอะไรตารางเตียงเย็นฉี่รถจักรได้ล้มหัวแตกก็เคยนี่อันนี้อ้าแตกตะกี้แต่เป็นวัยรุ่นเดยโอ้ยหน้าแตกหน้าตาับกระถึงไงเนี่ย รถตุ uh, ่น on พี <S <S ่คอยเอาได้อย like so oh like ู่หรอกคอยเอายามนี้ใครอยู่คำมันล่มก็ล่องขี่ตมอะไรบอเจ็บอะไรแข่งนักเลยนักเลยย้ำอะไรใครกูย้ำเล่งอยู่เนาะเอ้าี่น้องเงยมาบัณนี้ก็บิีเลวแล้วอ่าทั้งอ่าบอลลีกับน้องนิ้วกับประจำยู่นี่เลยเนาะโอ้ดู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 ยิงเอาเงย อ่าใช้อันน้องประชัยปริมาณน้ำบ่อดบ่อ๋อเฮือนยายน่ะเป็นอะไรเฮือนยายไม่ได้ไปเลยเด็ดเดบ,อบอ่อโอ้ไอไ่าอันเป็นไปบึงเล่ายนนุกไปอันอีตนแล้วอีตนจะไปบึงกันแล้วอืมอืมขำไปลายมือเด้วเลยก็ไปยุกตัวนี้ก็ช่วยยาไม่ให้ยุกยาดจำปียาดจำปีเกือบเป็นจำเป็นเนาะจำปีทั้งจำเป็นลกินข้าวกินน้ำล้วบอ่อหาของฝากของต้อนกันเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ มาตะเวียงกับไริยังบรยังฝากไงกับโอ้นี่น้องเลยเิึงเป็นผู้เสี่ยดผู้เาวช่วงเชียกได้อยู่เนี่ยนี่กบมึงรู้หักกบมึงก็ลเอาเอาฮบริ่ให้เบิ่งก็ได้วาน่อยเออเออเออเอเอาเผู้ละอันเอากำมึงรูนะเต็มม่เต็มมือยก Ô <cậu> <gr'> <cậu> qu <gucken quá> <cậu> <cậu> cái máy tắt đâu vậy, cô Ô. ha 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 Ô ha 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 Ô ใช่เมาหนุ่มเอแม่าพี่เอาบานนี่ฮะแล้วกินแลวกินแลวกินหมูบาบ่วเนี่ยยังเงเลยเองเลยเจ้าเฮะ

ขี้ได้บาไปเลยได้บุญมาโอ้ยเมือ่อยเลยอันนี้กินได้พอนเนี่ยกินไอ้เจ้าทั้หมูย่อาหนีิโอ้ยเนาะเนี่ยกินมันชิเป็นยังก็มาเอาเบื้องก่อนมันบุเป็นยังดอก,กนเนี่ยกินนะให้ปอนย่าเจเ้าปองปเอาให้ปอนย่าเจ้าปองก็ได้ปอนย่าอือ <c oughs> <c oughs> เอาเไปเห้น้องคุณหงานห้น้องไว้ห้น้องคุณไปให้ให้คบ้าให้แท็กบัวเออให้เมฆไปแหงน้หะเมมคุเอ้อไปว่าไปเรื่องอออ นี่นให้ป้าเจ้าให้เราบังด้วยนี่ลูกเ้นแคที่บอกง่ายๆกับลูกิ้นเออมันกิโอ้ยไม่นะกัเนี่ยกินได้น้องโอ้ยย่ยยยยย่ยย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 ่ยยบยานสวัสดียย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 ย่ยยยนน นี่ที่ไม่เป็นมึงด้วยเชียงเอามาเอาม่เอาเอามมนก็ตีงดีเลยเฮ้ยเอามาเยอาก็ชับอุบาทอาจับขึ้นสูงพี่โอ้โแล้วนี่ไปหยอกกันัวเร็กลุยเนาะเอากระบอกหยอกไรนี่ เอาบริเกาให้เออให้เอามูยอไปกินเออก็ไม่ได้หยอกเลยบ่เอาห็ดถังวเต็มไม่เต็มมือยักเสือเออองเบิ้งเต็มไม่เต็มมืออยู่บ่ววจูไขวายไหมอ่ะอันยังหาจ้ะเออกัไดจังเอากสมยำมนเสร็เออก็เจ่เจให้น้องเราเอาฮะเอาละลลลอออมาพี่ อ๋อเพื่อนกินได้เพื่นเพิ่นเพิ่นตัดยังก็ะนไดยังไงคเล็กกินลูกทิ้งใช่ไหมนะอูฮ่าฮ่าฮ่าจะกินแล้วอ่ะมามามาจับจับมาดูเน็กว่าจะกินให้เบิกนี่เออกินแล้วมึงเอ่ะบอกว่าตัดให้น้อกมึงกินแล้วมึงจับจับนันคือเป็นจับจับจับผมเป็นยังบมเป็นยังบอลลี่ผ้ากินนี่เนี่กิน Áo à, kín đây để mình chị lên nhé Lục xin, lục xin Này, này Ừ Chú bảo kìa Xẹp bọn này Nha Xẹp à, à. Uhm. <laughs> Mì áo à. Lục xin, lục xin Bé em phải Bé xin cô giả bán Ông mẹ áo Kín Áo Lạc Em ra là giả bán Áo có nhạc thế Ừ, nhớ mừng áo này luôn Nhớ mừng Ông mẹ kín nó mừng áo บกลามากินล้บกล่ทำมยิจัน์บ่าจันแซบชื่อตันเลยหมูยอวิจันต์ราโอ้หมูยอวิจัน์เนี่นี uh ่ไ hmm ต้กันกันเลยอน้ำบลาเนาะเยบได้เฮียชิมมาเฮียผสมน้ำน้าบานเจ้าฮอตบดิกินบานเห็นบั ผลปลนี่อขาเรจังยนวนจำเจีวเฮ้ยเชบได้เห้ยเป็นได้เพลนี่คือแล่นนี้ไงนะโอ้ยยำบูดนนะบูชงโดนโดนอะไร่บเดยแบบนบ่ทำทาบะทำาดิเอ้าล่นตดิเอพอเจอแล้วเ่บคนบาเอ็มด้อบัง ทามไอ้ปะโอเคญาติเนี่ยดีป่เออเอาไอ้ถามเนี่ยน้องคิดว่าไม่หยังเห็นบางอย่าป็นญาเป็นชีบ่มันเป็นมันเป็นชีว์ใน่านโอ้เออโบเคยเห็นวะน้องเคยกินอยู่วะเคยกินแต่ตุกตะมันน้อยไม่น้อยฮะมีไผ่เคยกินในอยู่ในนี่ กินตัน้นอยฮกินตัวเน้น้อยฮันแต่ยิ่งใหญ่แบบนี้บุคคลมีเนาะอ๋ออันมูย่ออันเป็นแผ่นเสียบไม่ฮ็นแต่ว่าอันอันเออก็กะมูย่อนี่ก็มีแต่ว่าเพิ่นทหานเป็นเป็นแผ่นเป็นเป็นแผ่นแะ้วเพื่อนเสียบใช่ไหมฮันแต่ว่ามีคือกันแต่ว่าอันนี้บุเห็นเนาะเห็นแต่โตนั่นเนาะเสียบใช่ไหมล่ะอันนี้แหละอันที่เพิ่นไปไปตัดตัด้วก็เสียบใช่ไหม ขายอยู่งานบุญนั่งชื่อกินเหนนิแล้วน้องโบเห็นน้องเห็นแบบนี้มันบะเออตนเห็นไอจัมาเรียกว่าญานันดีญานิลีจะจกม้วเนเห็ดเอาว่าญานิลีวะโดยญานนันียังไงเนาะโอ้ยกระบ่าเลยจะญาานบแม่ฮะ ยานหัวลานลมจะยานบ่เจ้าะเมียนบ่เจ mm ้าตำองกลางเจ้าผเคยเห็นน่ะบ่เคยเห็นกระบาเด้เนาะโอ้เออเออเออจาหมูย่อสิจากหมูย่อคือหมูยอมูยอก็คือเพิ่นก็เฮ็ดมาจากคือลูกชิ้นนั่นแหละเพิ่นก็เอาหมูมาเฮ็ดบดผสมใส่แป้ง แต่ลูกชิ้นมันเห็ดสิเป็นน้อยน้อยน้อยอันนี้แกมันมันยาวเออคือกันนั่นแหละอ่าพี่น้องเนาะแต่ว่านี่เป็นของไทยมาแต่ไทยโอ้โหเอาแล้วเด้อฮะได้ได้ได้เอาแล้วเนาะในรถใหม่ใช่บ่เมื่อนี่ก็ดีใจน้ำเด้อโอ้ยโดยโดยพี่น้องเลยในรถใหม่แล้วป้าโชอ่าเหลือมาม่าบ้านนี้ อย่าให้มันถือขี้ตมเด้อย่าให้มันถือขี้ตมเด้อบ่ให้มันถือขี้ตมเห็ดไดบ่บ่ได้หรอกโอ้เคือแบบซิสอใส่เลยนับ่ได้หอกเราบ่ยมันถือขี่ตมแล้มันหลุดใหม่มันเก่าได้อเลกซื้อเลกมฮะซืเล็กมันมีบ่เลย บูมีป้ายแบบนี้เด็กทางบ่เด็กทางเด็กจักเด <c oughs> ็กทางตัวน,นี้นี่ว่ะท่าท่ายเปรฮ่าฮ่าพี่น้องเอย้ยรถนองพรอ,อืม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 โอเคโอเคเนาะมารถไปไมีแต่ไอ้ที่ ขึ้นไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเชิดเล็กเชน้อยพีน่น้องก็จะไปยามยันย้ายน้ำพบน้องได้ข่าวมาแล้วก็จะไปยามลายหมง่งลายบอนอข่าวมาดีใจอันแสดงความดีใจน้ำน้องเพิ่นมาหน,นิปุริมาแต่หึงแหละก็จนได้เฮือนงามเนาอคนก็คือปรุริงาม,รงามรไร่เฮือนคืองามแเถอะ <c oughs> <c oughs> งามดิรถก็งามรถก็งามอ๋ม <c oughs> อแม่ขายเลขบ้อนอะ rồi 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 khẩu cắn khác lột cả ngam hiên cả ngam khuôn cả ngam đơ cái phần cái xíu ah đi chạy năm đen nòng đơ phi ừ. thôi khắp khắp bên chưa bọ ngay nưng miền nưng long bừng đút chi chín nè nè phải sẽ khắp kinh น,น,น,น้องบ,บ,บเุเป็นเอาพายชีพากันไปละบัดต้องแบบเพียนเป็นคอยคอยเพียนให้แก่เป็นอยูอ่หักยังบกแข็งเนาะอ่าอ่าอ่าคอยเป็นค่อยไปแล้วคอยครับไปถ้ายังบกแข็งเนี่ยจะออกทางใหญ่เด้ออันตรายอ่าพี่นอ้องเออลุงหนวด,ดตีพอแล้วเราจังไปซื้อน้ำซื้อไน่เฉยมอกี้นี่พายแกไม่ก็เห็นในคลิปบะบุญบ่ บาบุญไปใช้กัะนไหนไปชิปูปปนอ้าวไปกัะไพนาไงผู้เดียวเลยโทษถามมึงนี่เดอ้อข้างเทียทีชะมวกจักชัดต,ต้องหันไปจักอ่ <c oughs> าพป่งไปไปไปอปไปไไปไปไปไ เริ่งนะมากับพ่อจันอ๋อจะทะเากันยุทธะมาขึ้นกันยุพลันนเหรอโอเค <c oughs> เดี๋ยวไปเบื่ออันนั่นก็ได้เอาเนี้ยเนี้กินอีกอันหน่อยนึงพี่น้องเงี้ยมึงมองตะเลนตามมูย่อคอยอ่า <c oughs> <coughs> <coughs> ok, ok Ok Ok, sô-cô-lát À, xưa nào Kín súc, dù đông hệt như thế này Mình không nghe cấp, cấp mùi giò năng ca À, mà phạt phần Mình cháu, cháu chắc không hết kín gì bò Mình bò ปิ้งเอาคืออันนั้นลูกชิ้นน่ะก็ได้แต่บ่ได้ซื้อน้ําจิ้มัพี่น้องแต่ส่วนหลายเพิ่นหึตําจีวต้องเพิ่นตําเเฮ็ดได้ไก็ได้เฮ็ดได้ไก็ได้ตจวเนาะอ่าปิ้งกินได้ได้เด้อตําจีวบิ่มนาวใช่ปกติมันตามรักเพิ่นก็อ่าเฮ็ดยั่นแหละใส่ยใส่หยังแต่ว่ามันคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกทอดก็ได้กอนทอดแงแซ่บด้เนาะโอเคโอเคซะได้อ้ายขึ้นอันพขึ้นอ้ายไปเบิ่งเฮือนนี่ักดจุน้อย พี่น้องเลยเนาะฮะะไปเลยไปเลยเหดได้ไอ่บ่าวได้ช็อตยันนั่นได้โอเคอ่าโตพี่น้องเลยฉากนี้ดีแล้วนีะเอ้าทั้งนี้กับรุ่นเฮกรุ่นหวยอยู่โอ้จอดเพิ่มนี่ได้สบายดีเด้สร้างเด้สร้างจะคนสามคนบ่สองคนเออ อ่าๆๆๆเลขออกมื้อนี้เลขหยังอั่นน่ะจักวานละให้เพิ่นบ่แม่นเลขลึกลาวเฮาบ่เลขลาวอั่นจันทร์เดวน่ัวเลขข่อยบ่ค่อยเขียนไปได้ตูนกับเลขกับเบนวันจันทร์แล้วแต่มักนะบ่ค่อยฮู้นะแม่นๆบ่ค่อยได้ซื้อสัตว์นี่มักตัวใดอยู่ในนี้ตัวเลขีอยู่นี่เอาแบบนี้เลยเนาะเลยบ่จักเนี่นเบิ่งนี่มันมันจบเลยนะเออได้ใช้คจําเอาบดนีคจําเอา อ่าคำว่าเลขเชื่อกัดยืนตึงย่งร่นเนาะวันนั้นแลขก็เลขข้างรูมนี้ตีพวกนี้โอเคอ่ามีเลพวกนี้ฮาลายช่องทางอีกทีเนาะบม่ได้ปะอืมไา้อยู่ทั้งเตีทั้งเห็ดเพื่อนเห็ดชันโอ้ยลึกยุบพบเลยโอเคโอเคเอาเพื่อนนี่กวางเท่าไรนี่นะพบกับครับโอ้คุณเก้าบอ้วยซ้ำกันกับเพื่อนน้อง น้องเอ้ยเฮ้ยเนาะเพื่อนน้องสาลีไปยาวไปไปซั่นรถเฮาแบบเดียวกันบ่เล็กรถเล็กรถมันยาวไปทั้งนั้นเลยนี่สิไปเพือนน้องไเือนน้องน้ําเนาะบตเดียวกันโอเคพี่น้องส่งนั่นแหละเบิ่งแบบนั้นก็แล้วเนาะแต่ว่างบเด้พอบ่ละบ่งบณตอนนี้บ่ก็ยังยังขาดอ่าค่าสร้างนั่นแหละบ่อ้า ทิ้งตัวสำคัญแล้วตัวนั้นเราเห็นเคลื่อนแล้วเ่าผู้เงินเว้นตายคักบานนี่ทิ้งขาดลายบ่กะต่อที่ได้ร่วมกันทั้งบอดี้ยังยอดยาวแล้วก็ผู้ใดมีสมโทมในก็รวมร่วมเน่าต่อแต่ยังในบ้านสิบเอ็ดล้านยังขาดได้แล้วสิบเอ็ดล้านยังขาดอยู่ล้านหนึ่งประเทศยังขาดอยู่ด้านเดียวโอ้ยเ้ีว่าคำมันหมูมีก็เก็บกันแล้วคนละเซษบม่ยากบ่ยาก ไปรำหน้าใช่ไหมเด้อได้รึยังมันเล็วไปหวปะยังมันเล็วบ่มันหน้าคนนั้นเร็วแล้วหน้าสมเงินบ่คำแม่มาเมื่อกี้นี่ก็เจอคนมันไปหาเห็นงานแล้วตกงานมาฉั่นเพิ่นบ่รับก็ได้มาบอกว่าเอาไปรำหน้ารำจ้างให้เฮาเริ่มปะจะให้รอกมือเชียนหาปะเพิ่นว่าได้เลยไปแล้วะไปอยู่ไปเยอะแต่คิดอได้ป่ะโอเคโอเค ไปใช่พี่น้องไงพอเตียงก็สิบไปหาไอ้ตู้เท่าพันก่อนโอ้งามงามงามคักคักเลี่ยวนี่ขึ้นได้บ่นี่อยู่พี่ขึ้นนอนเรียบร้อยเลยเฮ้ยเป็นลักขึ้นแล้วอ๋อเฮ้ยคือเห็ดเนี่นี่เฮ้ยตามเฮิ่์เลยบริค่าเข่าพันชกบันชาได้เนาะไม่ว่านะเพิ่นนั่นอ่าอืมเป็นขึ้นก้อนยันยันเ่าพันชาเรายันเลี่ยวกลางพันชาเราจะลยอ๋อขึ้นก้อนเข่าพันชาบ่ขึนก้อนแล้วเออ แล้วอะไรสรองเลยนะโมบอกไปเลยเนี่ยึ้นเพื่อนกันโอ้ยเออขึ้นนั่นแหละบ่หยอกอีกที่บ้าหู้อยู่รักขึ้นผู้เดียวอ่าเห็ดช่องห้องนอกห้องน้องพ่อห้องนึ่งบ่ทางนั้นห้องพ่อกำเน็งอ่าห้องนี้ห้องไผรนี่ของเจ้ากำน้องอ๋อสวยงาม อ่าคักแล้วผลบัวแล้วบ้านนี้เนาะโอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำไปสันเด้อได้ไปหายายพ,พุ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะยายจะปีแบบอืมเดอ้เอดีใจน้ำเดอ้เออ่าน้องเมื่อฮอดมื้อนี้เลยก็ป้าบ่คิดบ่ฟันเนาะพี่น้องเลยต้องขอบมุกขอบใจทีมงานได้ออนี่เทั้งบ่าวตูนบ่าวลี่บอลยาวแล้วก็อีกหลายๆคนเพราะว่า ประจำอยู่นี่เลยนะ,ะถ้าว่าถ้าเาทาถิ่มเลยก็เป็นเล้วเลยพี่นของน้องเนาะอันนี้จะเอ่อเขาก็ดูหนี่แบบอัปเดตท,ทางเพิ่นบอบอจากไปใส่เอ่อขอมุกขอบใจทั้งไอเพิ่นเดอร์อืมเพราะว่าถ้าผมมีไอเพิ่นก็เนี้ยเมีนอ่อแล้วก็ผู้ใหญ่เพิพ่นนั่นแหละเออเพราะว่ามาไายตัวหนึ่งเนี่ยถิ่มไปเลยเนะี่ยก็แล้วได้หมดเลยต้องอดทนอยู่ดีรอได้จังไดง เพราะว่าไอ่เคยเคยเห็ดเทียนมาหลายอยู่มันบง่ายยิงชุมมือนี่คือเขาหูแหละพี่น้อยเนาะอ่าเห็ดเทียนเห็ดซานแล้วก็มีเรื่องมีราวนั่นนี่คือนั่นแหละดอกดำมุงดำหมาเนี่ยนั่นนี่เนี่ยมันก็เลยแบบเมื่อยทีมงานก็เมื่อยผู้ใหญ่นก็เมื่อยแต่ว่าก็อดทนเอาและสู่ชลไปพี่น้องอ่ามันก็บริเป็นใจทุกครอบครัวดอกครอบครัวพันก็ดีัครอบครัวพันกระมีเรื่องมีราวเนี่ย อาจจะมีประมาณสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งในในประมาณร้อยหนึงน่งจะมีสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณนะั้นอให้คือเกาเดอน้องเดออ่าให้ให้ซ้ำโตคือเกาสีเขื่อนเรีย้ยวสีเขื่อนอย่างกระยาให้คำบอกคำจาค 9, ่ายคือเกาเดอร์บให้เปลี่ยนไปไหนอทั้งที่ให้คือหินมาหลายนั่เคือเห็ดเขื่อนเห็ดชั้นมีทีมีท่ทางเห็ดให้เรีย่วยว,ยยวเลยน,นั่นคือห้องโบอยากเอาน้ำบางทีน่ะมันโบโบให้เห็ดเป็นมันเดอ น้องเห็ดแบบใดก็ให้เป็นแบบนั่นอือเฮามารยาทแบบใดก็เป็นแบบนั่นนั่นแหละเพราะว่ามันมีหลายขู่หลายคนเปลี่ยนไปสินะนายอคุณบุญยัยคือค้ใหญ่เป็นฮักเป็นแพงก็ให้เพิ่นเป็นฮักเป็นแพงตลอดอ่าเปนแพงได้เิ่นกรสช่างได้ยูน้ำเฮาอะละเออไอ้โป่งเนี่ยไอ้วังดีย่าเสียนะกดน้องแล้วอ่าแต่เพิ่นได้สร่างเลยก็โอ้ยอ่าอ่าเดียบรอ บายเชิญเด้ออ่าโดยอันนั้นใช่อ่าห่านั่นวันนี้พักพอนคำแล้วเนาะอ่าโดยโอเคสบายดีสบายดีกินได้จุดอะไรบ้าหมูยอกินเด้อเด้อไปย่านมันบบบนี้อ่าดีใจน้ำดีใจน้ำย่านาะย่าร์เล่นปุ๊บแล้วกบฏิแล้วมันติ่งเนื้อเนเนี้ยบอยู่แล้วก็บม่เคยเห็นเนาะรถคันใดนี่เฮ็ดขึ้นทั้งนี้เนาะ โอเคโอเคพี่น้อ,อย่างไปะยามันคำเขากะสีอ่าผ้าออไปอ่ยาย้ายอ่าจำปีก็เป็นอย่องไรไปเบิงึงแล้วก็แล้วก็อยู่เพืเดียวนะครับเอาอ่าชื่อกับเขาก็นำไปฝากเราอ่าพอได้กินเลยเนาะเมื่อนี้กะมีโอกาสขึ้นมาทั้งดงเฮีนก็เลยเลยขึ้นมาเยี่ยมน้องพรพี่น้องเองไมาเวดินน้ำสาวจอยหรือว่าเพื่อนจอยบ่เตียงกันแหละก็เลยเลยขึ้นมาพี่เลยน้องพี่น้องเนาะ อ่สำหรับคลิปนี้ใบเตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแต่ละกับขอมงขอบใจเอฟซีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสกูทุกคนที่ซอยทางอันนะครอบครัวของน้องพรเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเบิร์ตสกูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอมงขอบใจเรไรปะสำหรับคลิปนี้ใบเตียงขอตัวเดินทางก่อนอยู่ดีมีเฮงเบิร์ตสกูทุกคนสบายดีเด้อพี่น้องเด้อป่ะบายบาย